วันอาทิตย์อีสเตอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เริ่มต้นเหมือนวันหยุดอีสเตอร์ปกติสำหรับครอบครัวรับเปิดแต่ไม่นานก็กลายเป็นฝันร้ายที่ถูกเรียกว่าเป็นการสังหารหมู่ครอบครัวที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาติดตามต่อไปเพื่อค้นหาว่าชายที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัยสามารถฆ่าสมาชิกครอบครัว สิบเอ็ด คนได้อย่างไรเจมส์เออร์บันรับเปิดเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ กับแม่ของเขาชาริตี้และพ่อของเขาลีโอนาร์ดรับเปิดเขาและพี่ชายลีโอนาร์ดจูเนียร์เติบโตในเมืองแฮมิลตันรัฐโอไฮโอแต่ครอบครัวเล็กๆของพวกเขาไม่ได้ปกติเลย เพราะลีโอนาร์ดผู้พ่อที่มีนิสัยรุนแรงทำให้วัยเด็กของลูกๆเต็มไปด้วยความบอบช้ำยิ่งไปกว่านั้นชาริตี้เลือกปฏิบัติต่อลูกๆโดยชอบลีโอนาร์ดผู้ที่ฉลาดและมั่นใจมากกว่าแทนเจมส์เจมส์เติบโตในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรและมักถูกแม่บอกว่าเธอหวังว่าเขาไม่เคยเกิดมาเพราะเธอต้องการลูกสาวแทนที่เขาตามที่คาดไว้เด็กที่เติบโตโดยปราศจากความรักจากพ่อแม่ส่งผลกระทบต่อความมั่นใจในตัวเองของรับเปิดและเขากลายเป็นคนเก็บตัวความไม่ใส่ใจของพ่อแม่ทำให้เขาต้องเผชิญปัญหาต่างๆรวมถึงการที่พ่อของเขายืนยันที่จะเลี้ยงไก่รอบบ้านทำให้เขาแพ้ขนไก่แม้จะแพ้พ่อแม่ก็ไม่สนใจความเป็นอยู่ของเขาและยังคงเลี้ยงไก่ต่อไปเมื่อรับเปิดอายุ สิบสอง ปีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด พ่อของเขาป่วยหนักและเสียชีวิตด้วยวัณโรคแต่ความทุกข์ทรมานของเขายังไม่จบลงเพราะพี่ชายของเขาเข้ามารับบทบาทแทนพ่อและตั้งใจกลั่นแกล้งน้องชายทำให้ผลการเรียนของรับเปิดแย่มากเมื่อเทียบกับพี่ชายโดยไม่มีเพื่อนคอยสนับสนุนรับเปิดต้องเผชิญทุกอย่างด้วยตัวเองขณะที่ชาริตี้ยังคงไม่สนใจการมีอยู่ของเขา การกลั่นแกล้งทั้งที่บ้านและโรงเรียนรุนแรงถึงขนาดที่เมื่ออายุ สิบหก ปีรับเปิดตัดสินใจจบชีวิตด้วยการใช้ผ้าปูที่นอนพยายามแขวนคอตัวเองแต่เขาไม่สำเร็จในการฆ่าตัวตายเหตุการณ์นี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของรับเปิดเพราะเขาเลิกพยายามปรับปรุงชีวิต และยอมรับชะตากรรมว่าเป็นลูกชายที่ด้อยกว่านี่เป็นการพยายามฆ่าตัวตายครั้งแรกและครั้งเดียวของเขาไม่น่าแปลกใจที่รับเปิดเริ่มเกลียดทั้งพี่ชายและแม่เมื่อถึงวัยเรียนมหาวิทยาลัยเขาสูงเพียง ห้าฟุตหก นิ้วและหนักเพียง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ เขาเรียนในมหาวิทยาลัยสองปีก่อนจะล้มเลิกขณะที่พี่ชายของเขากลับประสบความสำเร็จอีกครั้งด้วยการจบปริญญาด้านวิศวกรรมไฟฟ้าความแค้นของเขาต่อพี่ชายยิ่งเพิ่มขึ้นเมื่อลีโอนาร์ดจูเนียร์แต่งงานกับแฟนเก่าของรับเปิดชื่อเอลมาซึ่งเป็นหญิงสาวที่เขาไม่เคยเลิกชอบนี่ถูกระบุในภายหลังว่าเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุของเขารับเปิดเริ่มรู้สึกว่าทั้งโลกต่อต้านเขาและยอมรับชีวิตที่ไม่มีอะไรโดดเด่นเขาฝึกเป็นช่างเขียนแบบแต่ส่วนใหญ่ไม่มีงานทำทำให้ต้องอาศัยอยู่กับแม่ต่อไปโดยมักยืมเงินจากแม่และลีโอนาร์ด จูเนียร์ ขณะที่พี่ชายของเขาไม่เพียงได้งานที่ General Electric แต่ยังซื้อบ้านในแฟร์ฟิลด์ที่เขาอาศัยอยู่กับเอลมาและลูกแปดคนลีโอนาร์ดที่สามวัยสิบเจ็ดปีไมเคิลวัยสิบหกปีทอมวัยสิบห้าปีแคโรลวัยสิบสามปีแอนวัยสิบสองปีเดวิดวัยสิบเอ็ดปีเทเรซาวัยเก้าปีและเจนวัยทรเจดีสี่ปีบางทีเพราะความผิดหวังในชีวิตรับเปิดเริ่มหลงไหลในปืนในคอลเลกชันของเขามีปืน สามร้อยห้าสิบเจ็ด แมกนัมปืน ยี่สิบสอง สองกระบอกและปืนไรเฟิล ยี่สิบสอง การดื่มและฝึกยิงปืนกลายเป็นกิจวัตรของเขา รับเปิดหันไปดื่มเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษที่บ้านและเพื่อกลบความรู้สึกด้อยค่าเมื่อเขาโตขึ้นและยังคงไม่มีงานทำชาริตี้ที่เบื่อหน่ายกับการดื่มของเขาข่มขู่จะไล่เขาออกจากบ้านถ้าเขาไม่จ่ายค่าเช่าแต่เนื่องจากเขาเสียเงินทั้งหมดในช่วงวิกฤตตลาดหุ้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รับเปิดไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าแม้ว่าชาริตี้ตั้งใจให้คำขู่เป็นแรงจูงใจให้เขาดำเนินชีวิตต่อเธอกลับผลักเขาสู่จุดแตกหักโดยไม่รู้ตัวเมื่อภัยคุกคามจากการถูกไล่ออกเริ่มกดดันรับเปิดเข้าใกล้จุดแตกหักของเขาวันหนึ่งขณะซื้อกระสุน เขาสอบถามเกี่ยวกับที่เก็บเสียงแต่สุดท้ายไม่ได้ซื้อในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า รับเปิดอายุครบ สี่สิบเอ็ด ปีในวันเกิดของเขามีคนเห็นเขาที่แม่น้ำเกรตไมอีในแฮมิลตันยิงกระป๋องและนี่กลายเป็นจุดสำคัญที่ช่วยอัยการสร้างคดีต่อสู้เขามีการโต้แย้งว่าเขาอาจกำลังเตรียมตัวสำหรับหนึ่งในคืนที่ร้ายแรงที่สุดในแฮมิลตันรัฐโอไฮโอคืนนั้นรับเปิดสะดุดเข้าไปในบาร์ชื่อ สิบเก้า ที เอช โท Cocktail แล้วเขาพบกับวานดาบิชอปแม่ลูกห้าวัย ยี่สิบแปด ปีที่ทำงานในบาร์และสารภาพว่าแม่ของเขาข่มขู่จะไล่เขาออกถ้าเขาไม่หางานจ่ายค่าเช่า ชาริตี้บอกเขาว่าถ้าเขามีเงินซื้อเครื่องดื่มเขาควรมีเงินจ่ายค่าเช่าวานดานึกได้ว่ารับเปิดยืนยันว่าเขาต้องหาทางแก้ปัญหารับเปิดอยู่ในบาร์จนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาก่อนจะออกไปแต่ไม่นานก็กลับมาและดื่มต่อจนบาร์ปิดตอน สองนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานดาถามว่าเขาแก้ปัญหาได้หรือยังรับเปิดตอบว่ายังไม่ได้เช้าวันรุ่งขึ้นชาริตี้ที่รู้สึกไม่สบายเรียกลีโอนาร์ดจูเนียร์และครอบครัวของเขามาทานอาหารค่ำอีสเตอร์แทนอาหารกลางวันตามปกติที่บ้านเลขที่ หกร้อยสามสิบห้า ถนนไมเนอร์เมื่อลีโอนาร์ดจูเนียร์และเอลมาถึงลูกๆของพวกเขาร่วมเล่นล่าสมบัติไข่อีสเตอร์นอกบ้านขณะที่รับเปิดตื่นสายด้วยอาการเมาค้างจากคืนก่อนเมื่อเขาตื่นตอน สิบหกนาฬิกาทุกคนย้ายเข้ามาในบ้านเพื่อเฉลิมฉลองต่อขณะที่ชาริตี้เตรียมแซนด์วิช Sloppy Joe และเอลมาช่วยจัดเตรียม รับเปิดอยู่กับครอบครัวสักพักก่อนจะขึ้นไปชั้นบนเพื่อหยิบปืน สามร้อยห้าสิบเจ็ด แมกนัมปืน ยี่สิบสอง สองกระบอกและปืนไรเฟิลเขาตั้งใจจะไปสนามยิงปืนเพื่อใช้เวลาทั้งวันแต่เมื่อเขากำลังจะออกไปพี่ชายถามว่าโฟกสวาเกนเป็นยังไงบ้างรับเปิดมองว่านี่เป็นการดูถูกเพราะคำพูดของลีโอนาร์ดจูเนียร์เตือนเขาถึงความล้มเหลวของตัวเองเมื่อเทียบกับชีวิตที่ประสบความสำเร็จของพี่ชายแทนที่จะไปสนามยิงปืนตามแผนรับเปิดตัดสินใจในเสี้ยววินาทีที่เปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาและพรากชีวิต สิบเอ็ด คนไปตลอดกาลเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาชาริตี้ ลีโอนาร์ด เอลมาลูกชายเดวิดและลูกสาวเทเรซาและแคโรลที่อยู่ในครัวกลายเป็นเหยื่อรายแรกของรับเปิดเขายิงหลายนัดติดต่อกันอย่างรวดเร็วโดยยิงทุกคนที่หน้าอกยกเว้นแม่ของเขาที่เขายิงที่ศีรษะเมื่อเธอพยายามขัดขวางเขาจากนั้นเขาย้ายไปที่ห้องนั่งเล่นและยิงหลานสาวแอนลีโอนาร์ดที่สามไมเคิลและจอห์นหลังจากการยิงครั้งแรกรับเปิดเดินตรวจและยิงทุกคนอีกหลายครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาตายแล้วหลังจากการยิงครั้งแรกหากมีคนยังครวญครางเขาจะยิงที่ศีรษะการก่อเหตุทั้งหมดใช้เวลาไม่ถึงห้า นาที โดยรับเปิดหยุดเพียงเพื่อโหลดกระสุนใหม่เขายิงทั้งหมด สี่สิบสี่ นัด โดย สี่สิบ นัดถูกเป้าหลังจากแน่ใจว่าทุกคนตายแล้วรับเปิดยืนอยู่กับศพครอบครัวเป็นเวลา สาม ชั่วโมงคิดถึงการฆ่าตัวตาย แต่ตัดสินใจว่าเนื่องจากเป็นบาปร้ายแรงเขาไม่ต้องการให้เป็นการกระทำสุดท้ายหลังจาก สาม ชั่วโมงเขาตัดสินใจโทรแจ้ง เก้าหนึ่ง หนึ่ง เขาบอกเจ้าหน้าที่ว่ามีการยิงเกิดขึ้นขณะที่ญาติของเขาหายใจเฮือกสุดท้ายรอบตัวเขารับเปิดนั่งบนโซฟาเขารอที่นั่น สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนจะโทรแจ้งตำรวจว่ามีคนถูกยิงเมื่อตำรวจมาถึงไม่กี่นาทีต่อมา รับเปิดต้อนรับพวกเขาที่หน้าประตูครั้งแรกที่เห็นเจ้าหน้าที่ไม่สงสัยว่ามีสิ่งชั่วร้ายรออยู่หลังประตูเพราะรับเปิดที่มีรูปร่างเตี้ยและสวมแว่นกรอบดำหนาไม่ตรงกับภาพลักษณ์ของฆาตกรเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปในบ้านพวกเขาเผชิญกับความตกตะลึงในชีวิตเจ้าหน้าที่คนหนึ่งรายงานว่าเขาไม่เคยเห็นที่เกิดเหตุแบบนี้มาก่อนและต้องรีบไปด้านข้างเพื่ออาเจียนมีเลือดมากจนซึมผ่านพื้นไม้ลงไปในห้องใต้ดินไม่มีร่องรอยการต่อสู้ในบ้านยกเว้นถังขยะที่ล้มคว่ำแสดงว่าครอบครัวไม่คาดคิดถึงเหตุการณ์นี้และไม่มีเวลาตอบสนอง เมื่อกรมตำรวจแฮมิลตันทราบถึงการค้นพบที่น่าตกใจพวกเขาเริ่มปิดกั้นพื้นที่ด้วยเทปตำรวจขณะที่ผู้คนเริ่มมารวมตัวกันชุมชนเล็กๆที่รู้จักครอบครัวรับเปิดในฐานะครอบครัวที่น่ารักต่างตกตะลึงกับโศกนาฏกรรมและยิ่งสยดสยองเมื่อรู้ว่าชายที่ช่วยเหลือและถ่อมตัวที่พวกเขารู้จักตลอดชีวิตคือผู้อยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมศพแรกที่ถูกนำออกจากบ้านคือของจอห์นตัวน้อย โดยมีรองเท้าผ้าใบโผล่ออกมาจากผ้าที่คลุมไว้ความหวาดกลัวเริ่มครอบงำทุกคนเมื่อรถเข็นศพ สิบเอ็ด คันถูกนำออกจากบ้าน ซึ่งบรรทุกสมาชิกครอบครัวรับเปิดที่เสียชีวิตทั้งหมดสถานที่เกิดเหตุอยู่ในสองห้องของบ้านสองชั้นที่เจมส์รับเปิดอาศัยอยู่กับแม่ในสองห้องนั้นมีศพ สิบเอ็ด ศพรวมถึงแม่ของรับเปิดพี่ชายภรรยาของพี่ชายและลูกแปดคนอายุมากสุด สิบเจ็ด ปีและน้อยสุด สี่ ปีรับเปิดถูกจับในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนา สิบเอ็ด กระทงแม้จะเป็นที่รู้จักในฐานะชายที่สุภาพแต่ช่วยเหลือผู้อื่นรับเปิดไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่และปฏิเสธที่จะตอบคำถามใดๆนักสืบพยายามหาแรงจูงใจเนื่องจากผู้ต้องสงสัยในความดูแลปฏิเสธที่จะพูดอะไรเลย ในการสอบสวนครั้งแรกรับเปิดชี้แจงว่าเขาจะขออ้างความวิกลจริตอัยการเชื่อว่ารับเปิดวางแผนใช้การอ้างความวิกลจริตเพื่อรับมรดกมูลค่า สามแสน ดอลลาร์ที่พี่ชายและแม่ของเขาทิ้งไว้ในรูปของทรัพย์สินและสินทรัพย์โดยการสารภาพผิดเขาจะรับโทษในสถานที่ที่ศาลกำหนดก่อนจะได้รับการปล่อยตัวและได้รับมรดกคดีนี้นำไปสู่การพิจารณาคดีที่มีชื่อเสียงสองครั้งในการพิจารณาคดีครั้งแรกรับเปิดยอมรับว่าฆ่าครอบครัวของเขาแต่ขอให้พ้นผิดด้วยเหตุผลความวิกลจริตรับเปิดได้รับการปกป้องโดยฮิวดี โฮบร็อกผู้ทุ่มเทให้กับคดีนี้มากจนถึงขั้นออกเงินส่วนตัวเพื่อจ้างจิตแพทย์และนักจิตวิทยาจากทั่วประเทศเพื่อเป็นพยานสนับสนุนการอ้างความวิกลจริตของรับเปิดจิตแพทย์สองคนที่ทีมจำเลยจ้างมาสรุปว่ารับเปิดมีอาการหวาดระแวงและภาพหลอนจากการถูกทำร้ายในวัยเด็กโดยพี่ชายนี่คือเหตุผลที่พวกเขาโต้แย้งว่าเขาไม่สามารถควบคุมการกระทำของตนในช่วงเวลาที่ก่อเหตุจิตแพทย์จากมหาวิทยาลัยฮาวาดาดรเลสเตอร์กรินสปูนให้ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญว่าหากมีคนอยู่ในบ้านมากกว่านี้รับเปิดอาจฆ่าพวกเขาด้วย โดยผลักดันแนวคิดว่ารับเปิดไม่มีแรงจูงใจที่ ชัดเจนนอกจากความวิกลจริตหลังจากการสังหารเจมส์รับเปิดเปลี่ยนเสื้อผ้าและโทรแจ้งตำรวจเขาถูกตั้งข้อหาและพิจารณาคดีในข้อหาฆาตกรรม สิบเอ็ด คดีทนายของเขากล่าวว่าเขาฆ่าในช่วงที่จิตใจโกรธจัดพวกเขากล่าวว่าเขาเสียสติในแนวทางเดียวกันด็อกเตอร์ ไม่ใช่หรือว่าคุณไม่มีวิธีบอกศาลได้ว่าความสามารถของนายรับเปิดในการสนทนาอย่างมีเหตุผลกับทนายของเขาหรือช่วยเตรียมการป้องกันอย่างมีเหตุผลจะเป็นอย่างไรหากเขาไม่ได้อยู่ภายใต้อิทธิพลของยาระงับประสาทหลักเช่นทอราซีนหรือไตรลอนในขณะนี้ไม่ใช่หรือฉันไม่มีวิธีเฉพาะเจาะจงในการบอกสิ่งนั้นนอกจากจะบอกว่าในระหว่างการตรวจของฉันเขาสามารถสนทนากับฉันอย่างมีเหตุผลและพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้นและภายใต้เงื่อนไขนั้นด้วยปริมาณยานั้นขณะเดียวกัน อัยการโต้แย้งว่ารับเปิดวางแผนใช้การอ้างความวิกลจริตเพื่อรับมรดกมูลค่า สามแสน ดอลลาร์เขาฆ่าครอบครัวเพื่อเก็บเงินประกันชีวิตของพี่ชายประมาณ สามแสน ดอลลาร์นั่นคือสิ่งที่ฉันคิดและฉันเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่หลักฐานควรแสดงแทนที่จะให้คดีของเขานำเสนอต่อหน้าคณะลูกคุณรับเปิดตัดสินใจให้คดีของเขาพิจารณาโดยผู้พิพากษาสามคนอย่างไรก็ตามเขาได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องว่าผู้พิพากษาทั้งสามต้องเห็นพ้องกันอย่างเป็นเอกฉันท์ผู้พิพากษาสองในสามคนพบว่ารับเปิดมีสติและตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนา สิบเอ็ด กระทงเขาถูกตัดสินให้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต สิบเอ็ด คดีติดต่อกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า สหรัฐอเมริกาได้ห้ามโทษประหารชีวิตทำให้รับเปิดพ้นจากโทษประหารผู้พิพากษาคนที่สามของแฮมิลตันเคาน์ตี้เฟร็ดเครเมอร์พบว่ารับเปิดเสียสติระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ศาลฎีกาแห่งโอไฮโอกำหนดว่ามีการตัดสินผิดพลาดเนื่องจากผู้พิพากษาไม่ทราบว่าต้องการการตัดสินใจเป็นเอกฉันท์หรือเพียงเสียงข้างมาก รับเปิดได้รับการพิจารณาคดีใหม่ที่กำหนดให้จัดขึ้นในเมืองฟินลีย์ รัฐโอไฮโอ เนื่องจากเห็นว่าเขาไม่สามารถได้รับการพิจารณาคดีที่เป็นธรรมในเมืองแฮมิลตันในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า การพิจารณาคดีใหม่เริ่มขึ้นโดยรับเปิดและทีมจำเลยของเขาโต้แย้งเพื่อการอ้างความวิกลจริตอีกครั้งอย่างไรก็ตามอัยการนำโดยจอห์นฮูลัมนำพยาน ยี่สิบเก้า คนและนำเสนอหลักฐาน สองร้อย ชิ้นในศาลสร้างแนวเหตุผลที่แตกต่างออกไปเขาโต้แย้งว่าการสอบถามเกี่ยวกับที่เก็บเสียงการฝึกยิงปืนและการพูดถึงแม่ของเขาเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขล้วนชี้ไปที่การฆาตกรรมหมู่นี้เป็นอาชญากรรมที่วางแผนไว้อย่างรอบคอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการยิงเกิดขึ้นในขณะที่ระฆังโบสถ์เริ่มดังขึ้นซึ่งกลบเสียงปืนและป้องกันไม่ให้ใครแจ้งเจ้าหน้าที่เขากล่าวต่อว่ารับเปิดวางแผนอ้างความวิกลจริตเพราะนั่นจะทำให้เขาถูกส่งไปยังโรงพยาบาลจิตเวชแห่งรัฐลิมา ซึ่งในที่สุดเขาจะถูกประกาศว่ามีสติซึ่งจะทำให้เขาได้รับมรดกมูลค่า สามแสน ดอลลาร์ที่ลีโอนาร์ดและชาริตี้ทิ้งไว้ได้อย่างง่ายดายซึ่งเขาจะไม่สามารถทำได้หากถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมจากการโต้แย้งที่น่าเชื่อของอัยการรับเปิดถูกตัดสินให้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต สิบเอ็ด คดีติดต่อกันอีกครั้งไม่กี่ปีต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง จากการอุทธรณ์รับเปิดได้รับการพิจารณาคดีอีกครั้งโดยทนายของเขาสามารถโน้มน้าวคณะลูกขุนให้อนุญาตการอ้างความวิกลจริตรับเปิดถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับหนึ่งสองกระทงสำหรับพี่ชายและแม่ของเขาแต่ถูกตัดสินว่าไม่มีความผิดสำหรับอีกเก้ากระทงด้วยเหตุผลความวิกลจริตสมาชิกครอบครัวเพียงคนเดียวที่เข้าร่วมการพิจารณาคดีคือแม่ของเอลมาเอ็ดนาอัลจีเธอโทษรับเปิดสำหรับการเสียชีวิต สิบสาม คนรวมถึงสามีของเธอที่ฆ่าตัวตาย สาม ปีหลังจากเหตุการณ์ในวันอีสเตอร์ รวมถึงคณะลูกขุนที่ล้มลงระหว่างการพิจารณาคดีและเสียชีวิตจากอาการหัวใจวายเมื่อเอ็ดนาเสียชีวิตหลุมศพของเธอระบุว่าเธอสูญเสียหลาน แปด คนรับเปิดถูกคุมขังโดยกรมฟื้นฟูและแก้ไขแห่งโอไฮโอที่ศูนย์การแพทย์แฟรงคลินในโคลัมบัส สิบสาม ปีต่อมาเมื่ออายุ หกสิบเอ็ด ปีรับเปิดได้รับการพิจารณาคดีทัณฑ์บนโดยคณะกรรมการทัณฑ์บนของรัฐแต่ถูกปฏิเสธการปล่อยตัว เขาได้รับการพิจารณาคดีทัณฑ์บนอีกสองครั้งในปี สองพันห้า และ สองพันสิบห้า ในการพิจารณาคดีทัณฑ์บนทั้งหมดเขาถูกปฏิเสธการปล่อยตัวในการพิจารณาคดีครั้งสุดท้ายในปี สองพันสิบห้า คณะกรรมการทัณฑ์บนของสถาบันแก้ไขอันเลนโอ๊กวูดออกแถลงการว่ารับเปิดไม่เหมาะสมสำหรับการปล่อยตัวเนื่องจากพฤติกรรมที่ไม่ดีในสถานที่คุมขังและการคัดค้านอย่างรุนแรงจากชุมชน เจ็ด ปีต่อมา รับเปิด เสียชีวิตเมื่ออายุ แปดสิบแปด ปีด้วยสาเหตุธรรมชาติชายที่ยิงและฆ่าสมาชิกครอบครัว สิบเอ็ด คนในวันอีสเตอร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เสียชีวิตเจมส์รับเปิดเสียชีวิตในช่วงสุดสัปดาห์ที่ศูนย์การแพทย์แฟรงคลินในโคลัมบัสเมื่ออายุ แปดสิบแปด ปีหนังสือพิมพ์แฮมิลตันจอห์นนิวระบุว่าเขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุธรรมชาติครอบครัวรับเปิดถูกฝังที่สวนอนุสรณ์อาร์ลิงตันในซินซินนาติรัฐโอไฮโอหนึ่งปีหลังจากการฆาตกรรมหมู่ที่น่าสยดสยองบ้านถูกเปิดให้ประชาชนเข้าชมข้าวของของครอบครัวรับเปิดถูกประมูล และพื้นไม้ถูกปูด้วยพรมในจุดที่มีคราบเลือดยากต่อการลบออกบ้านถูกให้เช่ากับครอบครัวที่ไม่รู้ประวัติของบ้านเมื่อพวกเขารู้พวกเขาย้ายออกทันทีโดยบ่นว่าได้ยินเสียงแปลกๆและเสียงที่ไม่สามารถอธิบายได้จนถึงทุกวันนี้บ้านยังคงมีคนอยู่อาศัยการสังหารหมู่ในวันอาทิตย์อีสเตอร์ยังคงถูกจดจำว่าเป็นหนึ่งในการฆาตกรรมครอบครัวที่ร้ายแรงที่สุดในอเมริกาหนังสือชื่อการสังหารหมู่ในวันอาทิตย์อีสเตอร์ไดอารี่ของอัยการเรื่องจริงของฆาตกรหมู่เจมส์รับเปิดเขียนโดยคาเรนฮูลัมลูกสะใภ้ของอัยการนำ ทอน ด้วยความช่วยเหลือจากบันทึกที่เขาทิ้งไว้หลังการเสียชีวิตคาเรนฮูลัมรู้จักคดีนี้ครั้งแรกในช่วงทศวรรษ หนึ่งพั เก้าร้อยเก้าสิบ เมื่อเธอเป็นนักข่าวของเดอะจอร์นัลนิวเธอไม่รู้ในตอนนั้นว่าการรายงานของเธอจะนำไปสู่การแต่งงานกับลูกชายของอัยการและหลายทศวรรษต่อมา เธอได้นำคำพูดของพ่อสามีผู้ล่วงลับมาสร้างเป็นหนังสือที่เล่าถึงบาดแผลที่หลงเหลือจากโศกนาฏกรรมนี้คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับคดีนี้คุณคิดว่ารับเปิดสมควรได้รับการอ้างความวิกลจริต หรือคุณคิดว่านี่เป็นแผนการที่ซับซ้อนที่เขาคิดขึ้นหลังจากตัดสินใจว่าเขาทนรับการทารุณที่เขาเผชิญมาตลอดชีวิตไม่ได้อีกต่อไป แบ่งปันความคิดของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างหากคุณต้องการวิดีโอแบบนี้เพิ่มเติมกรุณากดไลค์วิดีโอสมัครสมาชิกและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโออาชญากรรมจริงเพิ่มเติมพบกันในวิดีโอถัดไป